สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองนะพี่น้อง บ่ายสองกว่าๆทางอเมริกาข่อยกะ ตาก็จะเป็นโปโปเพราะว่าบ่ทันได้นอนพี่น้องได้นอนยามมื้อเช้านิดเดียวยามมื้อคืน ช่วงนี้ก็จะนอนกลางวันนะพี่น้องว่ากลางคืนมันนอนบ่หลับ มันบ่ได้เฮ็ดงานนะมันบ่ได้ออกกำลังกายหนักๆมันก็เลยแบบว่านอนยากแหน่ก็เลยขึ้นมานอนช่วงเช้า อ่าทีนี้ก็ ก็พอดีนะพี่น้องก็มีเรื่องที่ต้องเฮ็ดก็เลยอยู่จน จน บ่ายสองบ่ายสามว่าซั่นเถาะก็คือว่าสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะพี่น้องก็ฝากสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามคนยังบ่ได้กดติดตามเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่น้อง คือว่าก็รู้สึก กูเสียงนกฮ้อง บ่รู้ว่าหมู่เจ้าสิได้ยินบ่เสียงข้อยเว้าเพราะว่าข้อยบ่ได้ใส่ไมค์เนาะ ถ้าบ่ได้ยินก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ก็จักเสียงนกจักเสียงงัวก็รู้สึก ใจหายพี่น้อง รู้สึกใจหาย คือว่าวันพุธ พุธหน้านี่ข้อยก็จะได้เดินทาง เดินทาง กลับไปทำงานอุ้ยเสียงดัง เดี๋ยวเด้อ พู้นน่ะ เสียงดังคักแท้ๆ ก็จะได้เดินทางกลับไปทำงานอยู่รัฐโคโลราโด หม้องเก่านะพี่น้องที่ข้อยออกมาก็รู้สึกใจหายใจหหายหยังว่าติใจหายเพราะว่าสิได้จากสวนผักที่ข้อยปลูกไว้เนาะพี่น้องมันก็กำลังกำลังเริ่มต้น กำลังเริ่มต้นแล้วก็สิได้จาก จะแยกจะแยกกันอยู่กับพ่อใหญ่ไม้เนาะพี่น้องให้พ่อใหญ่ไม้อยู่นี่ให้เลาหางานเฮ็ดอยู่นี่นะพี่น้องข้อยก็สิได้ไปเฮ็ดงานอยู่ อ่ารัฐโคโลราโดก็บ่เป็นหยังพี่น้องอยู่นำกันก็ผิดแต่กัน ผิดแต่กันอีหลีอยู่นำกันก็แยกกันอยู่มันจั่งรักกันนะพี่น้องก็บ่เป็นหยังก็โทรคุยกันติดต่อกันแล้วก็กลับมาเยี่ยมได้เพราะมันก็ถ้านั่งเครื่องก็บ่ไกลเนาะสาม สองชั่วโมงนะพี่น้องนั่งเครื่องไป อยู่จากนี้ไปรัฐโคโลราโด ก็ข้อยก็ได้คุยกันกับพ่อใหญ่ไม้แล้วว่าโอเคบ่นั่นจั่งซี้คือว่าเราต้องแยกกันอยู่เพื่อแบบว่าเพื่ออนาคตเรานำอะพี่น้อง คือว่าอยู่นี่มันมีงานก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ยากสำหรับข้อยที่จะไปเฮ็ดแล้วก็ค่าแรงเงินเดือนต่างต่างที่แบบคำนวณแล้วมันจะสู้ต่างรัฐบ่ได้นะพี่น้องก็เลยคุยกันว่า ไปเฮ็ดหม้องเก่าไปเฮ็ดต่างรัฐดีกว่าแล้วก็หม้องเก่าข้อยน่ะพ่อใหญ่ไม้เลาไว้ใจน่ะพี่น้องเลาไว้ใจเพราะว่าเลาก็เคยไปเฮ็ดนำข้อยแล้วเลาก็รู้จักว่า การเป็นอยู่จั่งใดแล้วก็ไปเฮ็ดงานกับผู้ใดแหน่จั่งซี้แบบว่าในสิ่งแวดล้อมเป็นจั่งใดเลาก็เลยไว้ใจแบบว่าให้ข้อยกลับไปเลาสิเป็นคนไว้ใจคนยากเด้อพี่น้องเลาสิแบบว่าถ้าอันใดที่เขาเลาเคยเห็นเคยผ่านมาแล้วที่เลาแบบว่ารู้สึกว่าปลอดภัยเลาสิให้ข้อยไปน่ะพี่น้องก็เลยคุยกันก็เลยโอเคข้อยก็เลยอยากกลับไปนะพี่น้องเพราะว่าร้านอาหารข้อยก็ชอบเฮ็ดร้านอาหารมากกว่าเนาะแถวนี้น่ะร้านอาหารก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าส่วนมากเขาจะบ่มีที่อยู่ให้นะพี่น้องแถวรัฐเท็กซัสนี่ส่วนมากจะไม่มีที่อยู่แล้วก็ค่าแรงก็บ่หลายว่าซั้นเถาะแล้วก็เฮ็ดงานก็ค่อนข้างที่จะอ่าเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงขึ้นนะพี่น้องนั่นล่ะซึ่งร้านนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับข้อยเพราะว่าเขาเจ้าแบบว่าทำงานแปดชั่วโมงก็คือว่าข้อยก็เคยเฮ็ดมาแล้วเนาะก็รู้ว่าเป็นจั่งใดนะพี่น้องก็เลยเลือกเลือกทางนี้เลือกหม้องเก่าอยู่ในช่วงที่เพิ่นบ่มีคนงานพร้อมพี่น้องช่วงขาดคนงานก็เลยอยากไปช่วยเพิ่นในช่วงนี้พร้อมตอนที่แรก plan ไว้นะพี่น้องว่าจะไปว่าจะมาอยู่นี่น่ะที่ข้อยเว้าอะว่าจะมาทำความสะอาดบ้านมาตัดต้นไม้ถางปงถางป่าให้ยายพ่อใหญ่ไม้ว่าจะมาอยู่จักหกเดือนพู้นล่ะจั่งจะกลับไปเฮ็ดงานแต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องมันคือว่าแผนการมันก็มันก็เปลี่ยนเนาะพี่น้องคือว่าก็ต่างไปช่วยเพิ่นนำหั้นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีผู้ใดร้านอาหารเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าอยู่นี่ก็ให้ผู้ใหญ่ไม้เลาคอยเฮ็ดไปเอาถางปงถางป่าเลาแล้วก็เลาก็หางานแถวๆนี้เลาดีกว่าจั่งซี้นะซึ่งเลาสิไปนำข้อยเลาก็ไปบ่ได้เพราะว่ามันต้องมีคนอยู่บ้านหลังนี้นะพี่น้องพ่อใหญ่ไม้น่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลาบ่มักร้านอาหาร <laughs> เลาเคยไปเฮ็ดแล้วเลาบ่ชอบเลาบ่ถูกใจเลาก็เลยว่าเออเลาสิอยู่นี่แล้วก็เขาเจ้าสิมาเบิ่งบ้านน่ะนะพี่น้องเทื่อมาสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งมาทีละเทื่อมันก็ต้องมีคนอยู่บ้านหลังนี้ซึ่งยายพ่อใหญ่ไม้น่ะอยู่อีกคนละเมืองมันไกลแล้วก็ผู้เฒ่าพร้อมเนาะก็เลยแบบว่าจั่งซี้ล่ะให้พ่อใหญ่ไม้อยู่นี่ไปก็แยกกันอยู่บ่เป็นหยังพี่น้องนั่นล่ะมันจั่งรักกันอยู่นำกันเถียงแต่กันอีหลีเนาะพี่น้องก็รู้สึกรู้สึกใจหายพี่น้องคือว่าคนเราแบบว่าเราต้องได้เดินทางจากกันจั่งซี้ใจหายแป๊บๆก็ไปแล้วก็บ่เป็นหยังไปแล้วเราก็ชินนะพี่น้องมาเว้าสู่ฟังมาอัปเดตสู่ฟังนั่นล่ะเดี๋ยวก็จะถ่ายเบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกว่าอ่าร้านที่ข้อยไปเฮ็ดน่ะเป็นจั่งใดจั่งใดที่ข้อยเคยลงนั่นล่ะร้านเก่าข้อยล่ะพี่น้องนั่นล่ะก็กำลังจะไปเตรียมของไปเก็บของเพราะว่ามันก็เหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อนะพี่น้องว่าสิเอาอิหยังไปแหน่ซึ่งเมืองรัฐนี้มันก็เป็นรัฐค่อนข้างที่จะหนาวบ่เป็นจั่งซี้เดะพี่น้องหนาวข้อยใส่เสื้อแขนยาวเบิดมื้อเลยข้อยอยู่รัฐพู้นมันหนาวแรงข้อยเป็นคนบ่มักหนาวอยู่แล้วนะพี่น้องนั่นล่ะไปหาเงินนะพี่น้องไคกว่าอยู่ซื่อซื่อ หาเงินเฮ็ดงานดีกว่าเนาะเพื่ออนาคตเพื่อยามเราเฒ่าเราแก่มาก็จั่งจะเออสำบายจั่งซี้ก็เรื่องครอบครัวก็จั่งมาเรื่องพ่อใหญ่ไม้ก็จั่งมาก็ได้บ่เป็นหยังอะนะมาเพราะมันก็อยู่บ่ไกลกันมาหามาอ่าเยี่ยมข่าวมาเบิ่งว่าซั้นเถาะมันอยู่บ่ไกลกันนะพี่น้องนั่นล่ะมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ